สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับภาพบรรยากาศตอนที่ท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปที่บ้านคลองลึกซึ่งเป็นด่านชายแดนสำคัญเลยฝั่งบ้านเราก็จะมีโรงเกลือฝั่งบ้านเขาเป็นปอยเปตคือตอนที่นายกรัฐมนตรีลงไปอาทีมงานลองเปิดภาพดูก็จะมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะมีมารายงานสถานการณ์ล่าสุดนะครับแล้วก็ย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าเขามีการควบคุมเรื่องของการ
ค่ะ อืม
เปิดปิดด่านอีกรอบหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมหลังจากที่มีคำสั่งเพิ่มเติมมาขอดูข้อมูลเลยคือเบื้องต้นจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกชาวกัมพูชาสามารถเข้ามาซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นใช้หนังสือเดินทางผ่านแดนเนี่ยเป็น
ค่ะ
border pass ของจังหวัดบันเตียเมียนเจยเท่านั้นห้ามนำยานพาหนะเข้ามายกเว้นรถจักรยานสองล้อแล้วก็อยู่ในราชอาณาจักรไทยไม่เกินหนึ่งวันโดยห้วงเวลาหนึ่งวันจะมีสามรอบที่จะเปิดปิดให้เข้ามานะครับแปดโมงเช้าถึงเก้าโมงครึ่ง
ค่ะ
สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงบ่ายโมงถึงบ่ายสามแล้วก็มีกรอบเวลาชัดเจนด้วยขณะที่นักเรียนนักศึกษาสามารถเดินทางได้ตามเวลาที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็คือช่วงเปิดเรียนกับช่วงโรงเรียนเลิกแล้วก็เดินทางกลับประเทศแล้วถามว่าพื้นที่ตามแนวชายแดนเป็นยังไงบ้าง เจ้าหน้าที่ทหารเองวางกำลังซีลพื้นที่ชายแดนหมดเลยนะฮะ ไม่ใช่เฉพาะด่านชายแดนอย่างเดียวที่ต้องการควบคุมเรื่องการเดินทางเข้าออกตามช่องทางธรรมชาติ ก็ต้องผ่านเข้าออกเนี่ยคือมันจะมีคนลักลอบเข้ามาเพราะฉะนั้น เจ้าหน้าที่ทหารนี่คือทหารพรานนะครับนำรั้วลวดหนามมาขึงตลอดแนวชายแดนเลยคุณผู้ชมแล้วปักลงไปเนี่ยสองชั้นนะฮะ ดูนะชั้นล่างวางติดพงหญ้าติดพื้นดินส่วนชั้นที่สองคือวางซ้อนทับขึ้นไปนี่คือตรงบริเวณช่องทางธรรมชาติช่วงตลาดโรงเกลือบ้านเขาดินเขาบอกว่าจุดนี้มันเป็นจุดเสี่ยงมีคนลักลอบเข้าออกเป็นประจำเลยต้องขึงลวดหนามมาไว้ แล้วดูนะฮะตอนที่ทหารมาขึงลวดหนามถามว่าสกัดกั้นได้ไหมมันก็ยังมีคนลักลอบข้ามมาอยู่ดีคุณผู้ชมเมื่อคืนมีคนไทยที่ทำงานในปอยเปตนะฮะ
ค่ะ
สามสิบสามคน หลบหนีข้ามผ่านช่องทางลับตามธรรมชาติเข้ามา ไม่ได้เจอลวดหนามสองชั้นแต่เจอทหารแล้วก็ทหารพรานคุมเข้มเลยถูกจับเรียบร้อยสามสิบสามคนกำลังเดินเท้าเดินเท้าข้ามมาเลยคุณผู้ชมคือเบื้องต้นเนี่ยทั้งสามสิบสามคนให้การตรงกันเคยทำงานอยู่ที่ปอยเปตแล้วตอนนี้ห่วงเรื่องสถานการณ์ความตึงเครียดที่มันเกิดขึ้นห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวเองเลยจ้าง คนคนกัมพูชาเนี่ยเขาเป็นนายหน้าฮะให้นำพาเข้ามาหน่อยหัวละ สี่พัน บาท แล้วเดินอ้อมนะคุณผู้ชมเดินทางอ้อมจากปอยเปตยี่สิบกว่ากิโลเข้าอำเภอมาลัยจังหวัดบันเตียเมียนเจยแล้วก็ย้อนวกกลับเข้ามาตรงช่องทางธรรมชาติ แต่สุดท้ายไม่เป็นผลฮะเจ้าหน้าที่จับตัวได้อยู่ดีคุมตัวทั้งสามสิบสามคนไปสภ.คลองน้ำใสเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะ
ขนาดยอมเดินอ้อมตั้ง ยี่สิบ กิโลแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่รอดการตรวจตาจับกุมอยู่ดี
เออ